เปิดคำทำนายโบราณตามวันเกิด เจ็ด วัน อุปนิสัย คู่มิตร และศัตรู คนเกิดวันอาทิตย์ เจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนมีบุญวาสนาดี แม้ว่าจะเกิดในชาติตระกูลสูงหรือต่ำ แต่วาสนาจะพาชีวิตไปสู่ความสบาย มียศ มีศักดิ์ มีฐานะ มีบริวาร ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ยากที่จะตกต่ำค่ะ พาชีวิตให้รอดมาได้เสมอ มีน้ำใจ และจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่เป็นคนที่ทำบุญกับคนไม่ขึ้น มากที่สุดก็แค่เสมอตัว ลึกๆเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองจะไม่ด้อยไปกว่าใคร เชื่อมั่นในอุดมการณ์ที่ตัวเองยึดถือ มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงมากๆ รักอิสระ รักศักดิ์ศรี ไม่ชอบถ้าใครมาลบหลู่เกียรติ มิตรที่จะเกื้อหนุนกันก็คือคนเกิดวันพฤหัสบดี ส่วนคนที่เป็นศัตรูคือคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันจันทร์ เจ้าชะตาถ้าเกิดวันจันทร์ข้างขึ้น จะเป็นคนที่มีบุญวาสนามาก ชีวิตจะรุ่งโรจน์ไม่มีวันตกอับ แต่ถ้าเกิดในวันจันทร์ข้างแรม จะเป็นวาสนาด้อย อาภัพคู่ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ เชี่ยวชาญการใช้ปาก การพูดจา เจรจา ต่อรองเก่ง สร้างความประทับใจให้กับคนที่พบเห็น รสนิยมดีมาก มุ่งมั่น อดทน ใฝ่ดี ใฝ่สูง เป็นคนที่ไม่ค่อยหวั่นไหวกับสิ่งเร้าภายนอกได้ง่ายๆ ไม่แสดงออกถ้ามีใครมาปั่น หรือมาสร้างความไม่พอใจ ภายนอกดูเข้มแข็ง แต่ลึกๆแล้วเป็นคนที่ชอบเก็บมาคิด คิดเล็ก คิดน้อย มิตรเกื้อหนุนก็คือคนเกิดวันพุธ ส่วนศัตรูที่เป็นคู่อุปสรรคคือคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันอังคาร เจ้าชะตาเป็นคนที่มีชีวิตโลดโผน ชีวิตมักผกผัน มีเรื่องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทำให้มีประสบการณ์มาก เป็นคนที่เข้าใจโลก จิตใจเข้มแข็ง ไม่เคยกลัว ใจร้อน อารมณ์แปรปรวน ผีเข้าผีออก คุ้มดีคุ้มร้าย แต่ว่าเป็นนักสู้ สู้อย่างตรงไปตรงมา ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองสูงมาก ขยัน อดทน ทำงานเก่ง แต่ชอบงานสบาย ใฝ่ฝันอยากเป็นเจ้าคนนายคน มิตรผู้เกื้อหนุนคือคนเกิดวันศุกร์ ส่วนศัตรูคู่อุปสรรคคือคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันพุธ เจ้าชะตาเป็นคนเกิดมามีอุปสรรคขวากหนามอยู่ในชีวิตรออยู่ คนเกิดวันพุธกลางวันจะอุปสรรคน้อยกว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืน แต่ด้วยความมีปัญญาไหวพริบดี เอาตัวรอดได้เสมอ แม้ว่าจะตกระกำลำบากที่ไหน ก็พาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าได้เสมอ เหมาะกับการทำกิจการ ค้าขาย ธุรกิจ การงานต่างๆ มากกว่าที่จะรับราชการ มักจะใช้เงินไปกับเรื่องไร้สาระ ซื้อความสุขมากกว่าของที่จำเป็น ขี้เบื่อง่ายมาก เจ้าชู้ทำให้โชคชะตาความรักไม่ค่อยสมหวัง มิตรผู้เกื้อหนุนคือคนเกิดวันจันทร์และวันเสาร์ ศัตรูคู่อุปสรรคคือคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันพฤหัสบดี เจ้าชะตาเป็นคนมีบุญมาตั้งแต่ชาติปางก่อน มีดวงชะตาดี รักสงบ รักความถูกต้อง มักมีสัมผัสพิเศษ ชอบเรื่องเร้นลับ เป็นคนไม่เปิดเผย ไม่แสดงออก ทุกอย่างที่กำลังคิดหรือว่ารู้สึก จะมีลับลมคมในเสมอ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ เป็นคนที่จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว อ่อนไหวง่าย และอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีปัญญาดี มีความเชี่ยวชาญในกิจการทำงาน มีความรู้ความสามารถ มิตรผู้เกื้อหนุนคือคนเกิดวันอาทิตย์ ศัตรูคู่อุปสรรคคือคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันศุกร์ เจ้าชะตามีบุญเก่าคอยหนุนนำ ดวงชะตาดีตั้งแต่ต้น ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ตกอับได้ไม่นาน ชะตาร้ายจะกลายเป็นดี ชีวิตรอดจากความยากลำบากได้ทุกครั้ง มีอารมณ์สุนทรี รักสวย รักงาม การใช้ชีวิตชอบอยู่กับตัวเอง มีโลกส่วนตัวที่ไม่อยากให้ใครเข้ามา มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบคิดฟุ้งซ่านไปกับเรื่องต่างๆ ให้ระวังเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการใช้อารมณ์ที่จะเป็นอุปสรรคในชีวิต คนเกิดวันศุกร์ควรหมั่นทำบุญให้มาก เพื่อต่อบุญเก่าให้มากยิ่งขึ้น แม้จะชีวิตสบายแล้วก็ตาม มิตรผู้เกื้อหนุนคือคนเกิดวันอังคาร ศัตรูคู่อุปสรรคคือคนเกิดวันพุธ วันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ เจ้าชะตาเป็นคนสู้ชีวิต เป็นคนดวงแข็งที่สุดในทั้งเจ็ดวัน เจออุปสรรคได้ไม่นานก็จะรอดพ้นได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เป็นคนที่หนักแน่น เป็นตัวของตัวเองสูง มีเส้นทางไปสู่เป้าหมายชัดเจน ถ้าได้เป็นผู้นำจะก้าวหน้าและรุ่งโรจน์ในที่สุด มีนิสัยไม่ชอบเอาเปรียบใคร ตรงไปตรงมาขยันอดทนทำงานเก่งจิตใจมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อคำพูดของคนอื่น มิตรผู้เกื้อหนุนคือคนเกิดวันพุธ ศัตรูคู่อุปสรรคคือคนเกิดวันศุกร์